ครับผม
ไปนะ
อะไรอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ห้าสี่สามสองเอาวันนี้พี่เอสค่ะ
อ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครบรอบกาล่าค่ะสำหรับอนงค์ค่ะพี่ขาอืมเป็นไงบ้างครับพี่วันนี้
โอ้วันนี้ดีใจมากครับที่ทุกคนมา
อืม
มาเป็นสักขีพยานในงานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องอนงค์นะครับวันนี้มาเยอะแยะมากทั้งแฟนคลับหลายๆคนเลย
อืม
เกินคาดเกินคาดใช่ไหมครับพี่เอส
ดีใจมาก เกินคาด เกินคาดไหมไม่เกินคาดครับเพราะว่าน้องๆเขามีแฟนคลับเยอะแล้ว
เหนียวแน่น
ใช่เหนียวแน่นครับ
อืมทำทำไมถึงเลือกเป็นหนังผีแบบแนวนี้ครับพี่เอสขา อืม
ผมเนี่ยคิดพล็อตหนังเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยก็จริงๆแล้วไม่ได้คิดว่าเป็นหนังผีเลยครับเป็นหนังเป็นหนังรักที่คนรักกับผีคือ
อืม
หนังหนังของผมเนี่ยมักจะเป็นเรื่องของรักที่มันข้ามเส้นอ่ะเพื่อนรักกันนักสืบกับเมียน้อยอะไรอย่างเงี้ยและอันนี้ก็คือคนกับผีก็คือเป็นรักข้ามเส้นที่ข้ามแบบเป็นเส้นที่ใหญ่มากเรียกว่าเป็นเส้น
อืม
ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่มาก ก็คืออยากรู้ว่าผมอยากรู้เองว่าถ้าเรารักกับคนที่เหมือนเหมือนจะเป็นไปไม่ได้มันมันจะเป็นยังไง
อันนี้ก็ตรงภาคตรงตรงไหมตรงไหม
อ๋อ กลัวมันเผื่อแบบนี้
แจ็ครู้สึกไงบ้างแจ็ค
ยิงแล้วเอาไปยิงแล้วไม่พูด
โอเคค่ะ
จีโบอะครับ
ทำไมนะ
คือจริงๆแล้วผ่านการ casting แล้วก็จีรู้จักก่อนแล้วจีรู้จัก ไปเล่นด้วยกันแล้วก็รู้สึกว่าเขาเหมาะกับบทเขาน่ารัก ส่วนโบเนี่ยส่วนโบเนี่ยเห็นจากการสัมภาษณ์กับผู้พี่ๆนี่แหละ
เออ
สัมภาษณ์แล้วเขาแบบเฮ้ย ดีดีเนอะผู้หญิงคนนี้มัน ตลกดีแล้วมันก็ไม่ค่อยกลัวอะไรมันก็พูดไปเรื่อยๆเปื่อยๆเออแล้วก็น่ารัก
อ่ะ อ่ะแล้วถ้าพูดถึงการแสดงล่ะเขาดีไหมหรือมันยังไงการแสดง
การแสดง
มาร่วมงานไงก็ต้องแบบเออ
การแสดงดีอยู่แล้วการแสดงจริงๆตอนแรกไม่รู้นะไปเปิด YouTube ดู
เรียนใจ
เอ้ย มันเล่นเก่งนี่น่ะแล้วก็น่ารัก
เขาเป็นนางเอกเขาเป็นนางเอกนะ
เพิ่งรู้เนี่ยเพิ่งรู้ตอนนั้นแหละ ใครมาวะ
กี่ใครวะ
เสียงดัง
กี่ใครวะ
อ่ะอ่ะแล้วแล้วฝั่งนู้นล่ะ
กี่ใครอะ
ฝั่งนู้นพี่เอสฝั่งนู้นสามคน
อ๋อ
เนี่ยเหรอสามคน อย่างอันนี้เป็นเด็กเส้นอยู่แล้ว
โอ้
ฝนเนี่ย
โห
ฝนรู้จักกันแล้ววันแรกที่เขาเจอผมอะเขาด่าผมเลยผมก็เลยชอบ
อืม
ถูกปะล่ะ
คือเป็นเป็นคน ไอ้หน้าจี
เออ
ด่าไว้หน้าจี
ก็น่าหล่อแล้วสิครับพี่เอส
ไม่น่าใช่นะคะคุณพี่
เออ
ส่วนทางไทยเนี่ย casting มาตอนแรก คิดว่าเป็นคนคิดว่า ตอน casting มันดูตลกไง แล้วก็ปัญญา
และจริงๆก็ตลกเหมือนกัน
แล้วก็ปัญญาอ่อนแล้วพอมาดูเทปแคไอเทปพวก YouTube พวกเพลงอ่ะเฮ้ยมันคนเท่นี่ว่ะ มันคนเท่ คนเท่
ตึงเลยตึงเลย
อ่ะ แล้วพี่เอสนับไหมว่านักแสดงเรื่องนี้มีทั้งหมดกี่คนที่มาร่วมงาน
เนี่ยมันมัน
นักแสดงทั้งหมดเหรอครับโอ้เยอะมากมีแก๊งเด็กแว้นอีกมีน้าพวง แล้วก็มีแขกรับเชิญที่เห็นกันมาในตัวอย่างมีซันนี่มีพีค แก๊งโฟอีฟต่างๆมากมาย
อืมทำไมมันต้องใช้บุคลากรเยอะขนาดนั้นครับ
ครับ เพราะว่า เอาไว้ตัดตัวอย่าง
นี่แขกเหรอ
อันนี้คือบอกตรงๆเลย
เอาไว้ตัดตัวอย่าง
ตรงๆเลย
ใช่ใช่ รอรอ
งบเป็นร้อยล้าน
พอตัดปุ๊บคนจะได้รู้สึกว่าโหแขกดาราเยอะ ไม่ไม่ไม่คือพอมีการหลอกผีเราก็อยากให้แขกรับเชิญมาเยอะๆความจริงอ่ะอยากได้อีกเพียบเลยแต่ว่าคิวไม่ได้
มีต้าเหนิงด้วย
เอามีต้าเหนิงไงต้าเหนิง ต้าเหนิงเป็นศัตรูหัวใจกับอนงค์
ให้พระนาง
อ่ะ
เป็นยังไงบ้างประกบคู่
คุณโบเมลดาด้วยความด้วยความที่เป็นหนังผีเรื่องแรกของคุณใช่ไหมครับคุณ
ค่ะ
ยังไงบ้างครับเรื่องนี้
happy มากเพราะว่าเพื่อนๆน่ารักทุกคนเลยค่ะพี่ๆก็คือน่ารักมากๆโคตรน่ารักเลยค่ะเรื่องเนี้ย
อืมต้องหลอกคุณจียากไหมครับ
หลอกยากไหม ต้องให้จีพูด เรื่องนี้ต้องต้องให้ผู้ชายพูดค่ะ
ไม่ยากหรอก อาจีเป็นไงบ้างครับร่วมงานกับโบครั้งนี้
เต็มใจให้เขาหลอกนะ
โอ้โห
ร่วมงานกับโบครั้งนี้เป็นไงบ้างครับจี
ดีๆครับก็โบเป็น partner ที่ยอดเยี่ยมมากครับ แต่ว่าก็
แต่ว่า
แต่ว่าอะไร
แต่ว่าก็ดีทุกอย่างเรียบร้อยมาก
อ่าถือว่าดีถือว่ารอดหายใจคล่องละ
ทุกอย่างราบรื่นครับผมสนุกสนาน
กลัวไหมครับเวลาเขาหลอกในแต่ละครั้ง
ไม่กลัวเลย ออกไปทาง คือมันขัดกับ character มากครับ
อืม
อนงค์กับโบอ่ะมันคือสุดขั้วคนละฝั่งอะไรอย่างเงี้ย มันเลยมันเลยทำให้ทุกอย่างแบบเฮ้ยน่ารักอ่ะ
มีอ้าวไม่พูด
เรียกว่าเป็นมิติใหม่ของคนกับผีใช่ไหมครับคุณ
ใช่ค่ะ คนกับผีจะรักกันได้ยังไง ต้องมาดูที่เรื่องอนงค์นะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วนางเอกนางเอกตายอ่ะ
อืม
เอาเอาหรอ
spoil เนี่ย
ค่ะ มันตายอยู่แล้วโคตรน่ากลัวเรื่องนี้น่ากลัวมาก
อ่ะทางนี้มาทางนี้ทางนี้บ้างค่ะ
โคตรน่ากลัวเรื่อง
สามคนนี้บ้างค่ะสามคนนี้บ้างค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
เอา
แล้วเรารีบเลี้ยงลูกรีบเลี้ยงลูก
อ่ะขยับเข้ามาอาชีพ
รีบไปลงลูกรีบไปลงลูกค่ะ
เรื่องตลาด
นาตาลาแน่นอน
อ่ะลูกพี่เป็นไงบ้าง
อ่ะคุณมันจะ
ไม่ใช่
มันจะมีความโบ๊ะบ้าขนาดไหนคุณสามคนอยู่ด้วยกันในภาพยนตร์เรื่องนี้
ดิฉันบอกมาประมาณสิบวิรีบรีบดูล้อเล่นค่ะ ทางเรื่อง
อืม
น่ารักสุดๆน่ารักจริงไหมคะ
ครับผมเราเป็นอ่าต้องบอกว่าลูกน้องของคุณอนงค์เขาแล้วเราเป็นผีที่ตั้งใจเป็นเรื่องแรกที่ผมไม่เล่นหยาบไม่พูดคำหยาบ
พอพูดได้แค่คำว่า
แฮ่
dialogue มีแค่นี้
อะไรนะครับพี่
อึดอัดไหมอึดอัดไหมที่ต้องพูดคำหยาบ
อึดอัดที่เฮี้ยเลยพี่ อันนี้เขาส่งมาให้ครับ
ไม่แต่อยาก
คณะเดียวกัน
แต่อยากให้ไปรอดูนี่คนนี้เขาเป็นไฮไลท์ของเรื่องนะ
นี่อยากจะบอกว่านางเอกจริงๆไม่ใช่อนงค์นะ
เออ
อเล็กอเล็กโบอยู่นี่
บอกได้มากขนาดไหน
อเล็กเล็กอเล็กมอง
ใครมาเชียร์ใครมาเชียร์
อเล็กมองโบ
ไหน
แป๊บเดียวเออ
ว้าว
ใจเลยอะ
ยิ่งกว่าถอดเสื้อเอางี้ยิ่งกว่าถอดเสื้อคุณพี่ หนูพูดเลยนะว่าไทม์ไทยยิ่งกว่าถอดเสื้อ
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
อย่า spoil อย่า spoil อย่า spoil
โคตรขยี้จุดติ้ง
แล้วพอคุณฝนมา
ก็ไปรอดูต้อง
เล่นเป็นนักแสดงท่านหนึ่งเป็นยังไงบ้าง
หนูเป็นนักแสดงใช่ไหมคะเรื่องแรกใช่ไหมคะตอนแรกบอกพี่เอ็ดไปแล้วว่าอยากเล่นหนัง
หนังเลยนะ
ไหน
หนังผีหนังผี
แต่เขาว่าแต่เขาว่าเสียงมันดังไงมันอยู่ในผับเขาก็เลยเข้าใจว่าเราอยากเล่นหนังผี แต่จริงๆเราไม่ใช่ผิดประเด็นไปหมด
ประกบกับโบเมลดามีความหนักใจไหมคะ
ก็ไม่ค่อยหนักใจเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าแบบว่า
ความจริงแล้วความจริงแล้วทำไม
ความจริงแล้วคือความจริงอ่ะเป็นอนงค์แต่วันนั้นอะตกบันได ก็เลยได้เล่นเป็นชื่อ
อนาถ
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 ไปดูอีกเรื่องหนึ่งเป็นชื่อเรื่องอนาถ
ไม่ใช่อนงค์
ไม่ใช่อนงค์ ค่ะอยากให้ดูกันเยอะๆค่ะสนุกจริงๆค่ะ
อ่ะ
ตัดจบ
พี่เอสเชิญเลยพี่เอส
เอ๊ะจีโบค่ะมาฝากอะไรค่ะ
ค่ะนี่ไม่ได้เสพนะคะขายอย่างเดียวค่ะไม่ได้เสพ
โบไปลูกโบไป
มาคุณโบมา
ไม่เสพนะคะ
คุณสีมา
อยู่ไหนก็ได้
ภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะหนึ่งทอคอนี้
สิงห์เหรอ
ไม่เป็นกระเป๋า
อ๋อ
ตรงกับวันหยุดด้วยมาดูกันเยอะๆนะคุณ
ครับ ผมกับนักแสดงทุกทุกคนนะครับ อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมภาพยนตร์ไทยทุกท่านนะครับ มาชมภาพยนตร์เรื่องอนงค์ในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้นะครับ เป็นวันแรงงานนะครับ เราไม่ใช้แรงงานคนแต่เราใช้แรงงานผีได้นะครับ เพราะว่าผีจะหลอกพวกคุณ ทั่วประเทศเลย แต่ว่าผีที่น่ารักไม่ต้องกลัวเลยนะครับอ่ะก่อนจะ
พอแล้ว
ขอฝากว่าขอฝากว่าหนึ่งพฤษภาคมไปดูกันทุกคนนะครับ ก่อนจะจากกันไป
ค่ะ
พวกเราแห่กันสักหนึ่งที
ดีครับพี่
แล้วก็พูดว่านะน่ากลัวไม่จ้าด้วยนะ
ได้ค่ะ
โอเคแห่แล้วน่ากลัวไหมจ๊ะ
พร้อม หนึ่งทำไทย
รออยู่นี่รออยู่
มันเคยทำมาแห่
รออยู่
ได้
รออยู่อะไร
น่ารักเกินไม่น่า
หนึ่งสองสาม
น่ากลัวไหมจ๊ะ
หนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
พฤษภาคมนะครับอย่าลืมนะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ
ครับบายพี่โบเดียว
หนึ่งแสนพี่เอสจะปาร์ตี้นะ
อ่ะ
อยากให้ทุกคนเข้าไปดูหนังกัน
ภาพลงภาพนิ่งได้ยังคะ
เฮ้ย